สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ชมรมผู้สูงอายุบ้านบุวังว่าหมู่ที่ 4 นะคะตำบลศรีสุขอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชม ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ว่าเขาใช้ทำอะไรหรือว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ
โอ อม เอิงเอย ว่าเมืองโคราชก็มีสิ่งน่าภูมิใจอยู่หลายอย่าง สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา
ครับ สวัสดีครับกับผม
ในวัดนิวอช่อฝ่าแต่ปู่ย่าท่านสร้างขึ้นกินลอดช่องชุมชอนมาต้มน้ำร้อน
นายจำลองชำนิประโคน อายุ 66 ปี เป็น หมอพื้นบ้าน
ชุ่มชาสมุนไพรไทยก็มีมาตั้งปู่ย่าท่านสร้างขึ้น
และปราชญ์พื้นบ้านด้านสมุนไพรและเกษตรอินทรีย์ อยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 4 บ้านบัววังว่าตำบลศรีสุข
เจ้ามองหา ก็พอเห็น มีแต่ชุ่มเย็น
อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาครับ
ชุ่มเช้า
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์ชำนิประโคน
อย่ามากินเขาก็ไม่นอนพวกทัศนาจรเข้ามาไม่นิ่ง
อายุ 64 ปี เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ บ้านบัววังว่าหมู่ที่
สมุนไพรไทยมีจริงๆปู่ย่าหาไว้ไม่มีเหนื่อย
4 ตำบลศรีสุข อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับ
หาไว้ละ
ไปแล้วเราไปขุดสมุนไพรทำลูกประคบกัน
ให้ ร้อน ให้ชื่นให้ชม ไปเรื่อยเรื่อยช่วยกันเรียนรู้สมุนไพร ของไทย เรา โอ
ครับสมุนไพร บ้าน ผมปลูกระบบอินทรีย์
มเอิ
คือมีปลูกต้นไม้เป็นแนวกันชนป้องกันสารพิษ
งเอย
จากภายนอก เข้ามาปนเปื้อน
ว่าเมืองโคราชก็มีสิ่งน่าภูมิใจอยู่หลายอย่าง
ในสมุนไพร
สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา
ชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งขึ้นประมาณ 13 ปีครับ
ในวัดนี้ว่าช่อฝ่าแต่ปู่ย่าท่านสร้างขึ้นกินลอดช่องชุมชอนมาต้มน้ำร้อนชุ่มชาสมุนไพรไทยก็มีมาตั้งปู่ย่าท่านสร้างขึ้น
อันนี้ลูกประคบของกระผมมี
เจ้ามองหา
ประมาณ 9 อย่าง
ก็พอเห็น
แล้วก็
มีแต่ชุ่มเย็น
มีเถาวัลย์เปรียงเป็นตัวหลัก
ชุ่ม
แก้ปวดเมื่อยคลายเส้น
เช้า
แล้วก็ขมิ้นอ้อยกับขมิ้นชัน
อย่ามากินเขาก็ไม่นอนพวกทัศนาจรเข้ามาไม่นิ่ง
อันนี้ก็แก้อักเสบ แล้วก็สมุนไพรอีก อื่นๆประมาณ
สมุนไพรไทยมีจริงๆปู่ย่าหาไว้ไม่มีเหนื่อย
9 อย่าง
หาไว้ละไว้ร้อม ให้ชื่นให้ชม ไปเรื่อยเรื่อยช่วยกันเรียนรู้สมุนไพร ของไทย
สีสอเสือหน่อย
เรา
น้ำหนักเท่าไหร่
โอ
50 60
มเอิง เอย
กินเท่าที่กินได้
ว่าเมืองโคราชก็มีสิ่งน่าภูมิใจอยู่หลายอย่าง
พอดี
สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา
ค่ะและนี่นะคะคุณป้านะคะที่ว่า
ในวัดนิวอชอบป่าแต่ปู่ย่าท่านสร้างขึ้นกินลอดช่องชุมชอนมาต้มน้ำร้อน
เพิ่งนวดประคบไปแล้วนะคะ ด้วยสมุนไพร หลายๆชนิดเดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะคะ ว่าคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่นวดไปแล้วนะคะ
ชุ่มชาสมุนไพรไทยก็
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ
มีมาตั้ง
ดีขึ้น
ค่ะ
จากเดิมเป็นอะไรคะ
ปู่ย่าท่านสร้างขึ้น
ไอ้ปวดขาตักน้ำค่ะเริ่มปวด
ตักน้ำ
เจ้ามองหา
จ้ะ
นวดนี่คือประคบนี่เพื่ออะไรคะ
ก็พอเห็น มีแต่ชุ่มเย็น
เพื่อให้มันทุเลาการปวดจ้ะ
บรรเทาอาการปวด
ชุ่มเช้
จ้ะ
คลายปวดคลายเมื่อย
า ยามหากิน
จ้ะ
นวดนาน
ดี
เขาก็ไม่
ไหมคะ
ประมาณ 20 นาทีจ้ะ
นอนพวกทัศนา
20 นาที
จ้ะ
จรเข้ามาไม่นิ่ง
จะรู้สึกเลยไหมหรือว่าจะค่อยๆคลาย
มันจะค่อยๆคลายค่ะ
สมุนไพรไทยมี
อ๋อมันจะไม่ตึง
จ้ะ
จริงๆปู่ย่าหาไว้ไม่มี
โอเคชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เหนื่อย
มานวดบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะเดี๋ยวจะมา
หาไว้ละ
<laughs> เดี๋ยวมาอีกจ้ะ
ติดใจ
ไว้ร้อม
ค่ะก็อยากจะขอให้คุณลุงนะคะเชิญชวนผู้สูงอายุมาใช้สมุนไพรกันดีกว่าค่ะ
ให้ชื่นให้ชม ไปเรื่อยเรื่อยช่วยกันเรียนรู
ครับ ก็ขอเชิญ ท่านผู้สูงอายุ
้สมุนไพร
ทุกท่านนะครับหันกลับมาใช้
ของไทย
สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
เรา โอ ม เอิง เอย